สะดือลูกจะหลุดเมื่อลูกอายุเท่าไหร่ภายหลังจากที่ลูกคลอดออกมาก็จะถูกตัดสายสะดือสายสะดือนะคะ ก็จะถูกผูกนะคะแล้วก็ขาดเลือดมาเลี้ยง พอไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะคะ สะดือลูกก็จะแห้งเหี่ยวแล้วก็หลุดนะคะทั่วไปนั้นนะคะ สะดือลูกนะคะก็จะหลุดนะคะที่ลูกอายุประมาณ 1-2 สัปดาห์หรือว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะหลุดช้านะคะที่ 3 สัปดาห์ก็สามารถเจอได้ แต่หัวใจสำคัญนะคะ ตอนที่สะดือลูกยังไม่หลุดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลเช็ดทำความสะอาดสะดือลูกให้สะอาดนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สะดือของลูกนะคะ แฉะบวมแดงแล้วก็มีกลิ่นเหม็น โดยใช้เป็นสำลีก้อนนะคะ ชุบกับ 70% แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดให้ทั่วนะคะ ตรงบริเวณสะดือลูก ส่วนในซอกหลืบนะคะ ตรงบริเวณฐานสะดือนะคะ ที่อาจจะเป็นจุดที่ทำความสะอาดได้ยากนั้นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้เป็นคอตตอนบัตนะคะ จุ่มกับ 70% แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วทุกซอกทุกหลืบนะคะ ตรงบริเวณโคนสะดือด้วยค่ะ และเช็ดทำความสะอาดสะดือลูกนะคะ อย่างน้อย 2 ครั้งนะคะ หลังอาบน้ำในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะทำต่อเนื่องนะคะ จนกว่าสะดือลูกจะหลุดนะคะ ภายหลังจากที่สะดือลูกหลุดไปแล้วนะคะ อาจจะมีเลือดซึมเล็กน้อยก็ยังคงดูแลเช็ดทำความสะอาดต่อนะคะเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้สะดือลูกแฉะนะคะ บวมแดงแล้วก็มีกลิ่นนะสำลีก้อนแล้วก็คอตตอนบัตนะคะสำหรับเด็กนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ แล้วก็ใช้เยอะมากแม่นะคะ มีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้นะคะ จะซื้อแยกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันพิกัดนะคะเนาะจิ้มได้แต่กระด้านล่างคลิปค่ะ